น้ำท่วมทางเข้าค่ะ ขนาดมื้อนี้ฝนบ่ตกยังท่วมค่ะ ลุยน้ำเข้าไปเลยค่ะ เป็นพื้นที่ที่เข้าไปยากแรงค่ะ แต่ว่าก็อยากเข้ามาค่ะ อยากพาท่านผู้ชมมาเบิ่ง แล้วก็มาขุดเบิ่งหัวว่าใหญ่ปานใดค่ะ ฮอดแล้วค่ะ ไร่มันของเรา เอื้องจะพาขับรถเบิ่งบรรยากาศรอบรอบค่ะ ด้านข้าง ค่ะ พ้อกันอีกแล้วกับช่องเอื้อง Channel ค่ะ มื้อนี้เอื้องก็มาอยู่ที่ไร่มันคือเก่าค่ะ จะเป็นห้วยบงแปดสิบ พื้นที่ด้านหลังนี่ก็จะอยู่ที่ยี่สิบไร่ค่ะ อ่า อายุของมันก็อยู่ที่ห้าเดือนกับอีกเจ็ดมื้อ เอื้องจะพามาเบิ่งหัวมันค่ะ จะพามาขุดเบิ่งหัวว่าระยะห้าเดือนเจ็ดมื้อนี่ หัวเริ่มใหญ่เริ่มยาวปานใดค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ นี่จะเป็นบรรยากาศรอบรอบค่ะ ห้วยบงแปดสิบที่เราปลูกนี่คือเราบ่ได้ซื้อลำนะคะ เราเก็บลำจากปีที่แล้วมาปลูกต่อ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 ไปค่ะ ก็คือจะช่วยประหยัดต้นทุนค่ะ กว่าจะบุเข้ามาฮอดค่ะ เข้ามายากแรง มื้อนี้เอื้องจะพามาขุดเบิ่งหัวค่ะ ว่าหัวใหญ่ปานใดค่ะ เริ่มขุดกันเลยค่ะ เริ่มเห็นหัวมันแล้วค่ะ ก็อยู่เลิกเติบอยู่ค่ะ ถ้าปลูกได้เก้าเดือนเราก็เริ่มทยอยขุดไปขายล่ะค่ะ แต่ว่าตอนนี้มาลองขุดเบิ่งหัวว่ามันใหญ่ปานใดแล้วค่ะ เอื้องจะขุดให้เบิ่งแค่ฝั่งเดียวค่ะ ฝั่งที่เอื้องขุดจะมีสามหัวค่ะ นี่จะเป็นตัวอย่างหัวมันค่ะ อายุห้าเดือนค่ะ อีกสี่เดือนก็ได้ขุดละค่ะ ค่ะ เอื้องฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เอื้องแหน่เด้อค่ะ แล้วพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน